วันนี้คุยเรื่องโดนโกงเงินวงแชร์เราทำอะไรได้บ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
อยู่กับผู้ช่วยธนพลครับผม
วันนี้นะครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการทนายคู่ใจนะครับออกอากาศทางช่องทีวีดาวเทียมมิติสี่และทางช่อง Six Sense นะครับ
ครับผมรับชมย้อนหลังรายการทนายคู่ใจได้ที่ Facebook ที่ ยูทูบ ดอท คอม นะครับพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจนะวิดีโอมากกว่าร้อยวิดีโอให้ท่านได้ชมนะครับผมหรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารของทางเราได้นะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม พิมพ์คำว่าทนายคู่ใจเช่นเดียวกันนะครับผมโหลดแอปพลิเคชันทนายคู่ใจได้ฟรีนะฮะทาง iOS แล้วก็ Android นะฮะ Samsung iPad Samsung iPhone สามารถเล่นได้นะครับผมหรือเข้าไปเล่นได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บัดดี้ ขีด ลอเยอร์ ดอท คอม นะครับผม
คอมนะครับ
หาเป็นเว็บไซต์ทางกฎหมายอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะฮะแล้วก็แอปพลิเคชันอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับผมปรึกษาคดีฟรีนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม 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 เก้า สาม นะฮะสนใจอันนี้สนับสนุนรายการของเราได้นะฮะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า ครับผม
อย่าจำสลับกันนะฮะโทรสั่งซื้อตัวนี้อีกเบอร์หนึ่งก็จะโทร
อืม อืม โทรได้หมดแหละแต่คุณก็ส่งมาให้ผมเท่านั้นเองผมก็ส่งมาให้คุณโทรได้หมดแหละท่านผู้ชมโทรมาได้หมดเลยนะหรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารของเราได้ก็ที่ YouTube ทั้ง Facebook YouTube Facebook แอปทนายคู่ใจโอ้ได้หมดเลยนะ
ไม่ต้องรอให้รายการ on air นะเพราะว่าเป็นเทป
อืม โทรได้ตลอดแต่อย่าดึกไปแล้วก็อย่าเช้าไปทนายนอน
อย่าเช้าไป
นะฮะหรือว่าถ้าสมมตินั่นยังไงก็พิมพ์ปรึกษาคดีฟรีที่แอปทนายคู่ใจนะหรือว่าส่ง message มาที่ทนายคู่ใจตรงแฟนเพจนะครับกดไลค์กันเยอะๆหน่อยนะ
แฟนเพจ
แฟนเพจ นะกดไลค์กันเยอะๆเลยนะฮะให้มันทะลุโลกไปเลยนะได้เลยครับ
เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็สงสัยอะไรนะเกี่ยวกับกฎหมายเขาก็มาที่เพจทนายคู่ใจนะเพราะว่าทนายรณรงค์นี่แหละตอบเองทุกอันเลยที่ถามมา
อืม อืม ในแอปด้วยในแอปอื
ในแอปด้วยแต่แบบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
มในแอปพลิเคชัน
Facebook กำลังแรงไง
อืมเว็บไซต์เราก็มีนะ
เว็บไซต์เราก็มีนะ
อันดับหนึ่งด้วยนะ อืม
แอปพลิเคชันเราก็อันดับหนึ่งนะ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแชร์
อืม หึ
แชร์ค่าข้าว
ไม่ใช่แชร์รูปภาพใน Facebook เลยใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
การเล่นแชร์
อืม
เปียร์แชร์
เปียแชร์อืมเจ้าแชร์อุ้ย
เอ๊ะมันคืออะไร
อืม คือบางคนยังไม่ทราบหรือยังไงนะติดตามช่วงหน้าครับ ครับวันนี้รายการทนายคู่ใจนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมาเสนอให้ท่านผู้ชมครับเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันตับปลาผสมวิตามินดีนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยน้ำมันตับปลานั้นมีสาร ดี เอช เอ เป็นกรดไขมันที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของสมองและดวงตาที่ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้ครับต้องบริโภคเพิ่มเข้าไปนะฮะโดย ดี เอช เอ นี้นะครับช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางสมองทำให้เซลล์ประสาทที่เกี่ยวข้องกับความจำมีขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มการเรียนรู้และการจดจำได้ดีขึ้นและยังป้องกันและรักษาอาการปวดศีรษะของโรคไมเกรนได้ ช่วยประสาทตาแข็งแรงขึ้นอีกด้วยทำให้โอกาสเป็นโรคตาต้อกระจกน้อยลงโดยการผสมวิตามินดีนั้นนะครับทำให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันและมีส่วนช่วยให้กระดูกแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม นะโดยราคานะครับน่าสนใจมากเลยนะฮะอยู่ที่ หนึ่ง ขวดแถม หนึ่ง ขวดราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสองขวดแถม สอง ขวด ราคา สามพัน บาทนะครับผมตลอดจน ห้า ขวดแถม ห้า ขวดฟรีนะครับผมราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะฟรีโปสเตอร์รายการทนายคู่ใจนะครับและทุกท่านที่สนับสนุนรายการทนายคู่ใจนะครับลุ้นรับบัตรรับประทานอาหารและปรึกษาคดีฟรีกับทนายคู่ใจนะติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า ครับผมกลับมาพบกับรายการทนายคู่ใจนะฮะโอ้เมื่อกี้สักครู่ทิ้งไว้เรื่องของแชร์แชร์นู่นแชร์นี่โอ้เยอะแยะวุ่นวายนะ
แชร์อะไรกดแชร์ภาพ
ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อครับ แชร์เงินนี่แหละอ่ะเราก็มีแก๊งรวมตัวกันเนี่ยอ้าวจ่ายเงินไปเอ้ยเดี๋ยวนี้เงินมาลงกันหน่อยนะปุ๊บใครให้อะไรได้มากที่สุดปุ๊บก็เอาเงินออกไปก่อนนะ เบียร์แชร์ออกไปแล้วส่วนใหญ่จะชิ่งหนีกันนะ
ถ้าถ้าอธิบายให้ฟังง่ายๆนะเผื่อคุณผู้ชมบางคนไม่รู้จักคำว่าการเล่นแชร์คืออะไร
อืม อืม ครับ
อาจจะนึกถึงแบบแชร์แม่ชม้อย
อืมมีด้วยเหรอ
อ้าวมันเป็นข่าวดังไงแชร์แม่ชม้อย
อ๋อ
แชร์น้ำมัน
อืมแชร์น้ำมันแชร์ลูกโซ่
แชร์ชาแชร์ชาร์เตอร์
ฮะรอ
อ่า
นี่เขาเป็นแชร์เลยเหรอคุณ
เขาเป็นแชร์
อ
สมัยก่อนเนี่ยแชืร์มันทำให้คนโดนหลอกเยอะจนกระทั่ง
ม อืม
ต้องมีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเล่นแชร์ออกมาโดยเฉพาะเลย
พรบแชร์เลย
พรบแชร์เลย
อืมให้กดแชร์กันได้เลย
ไม่ใช่
อ๋อครับยังเล่นไม่รู้ครับเอาต่อเลยครับคุณ
แชร์เนี่ยหมายถึงว่าอย่างผมมีเพื่อนทั้งหมด
อืม
สิบคน
อืม
ผมชวนกันมาลงขันเล่นแชร์กัน
ใช่คนละสามสิบล้าน
อ่าไม่ได้ฮะกฎหมายไม่ให้ถึงครับ
<laughs> เอาเหรอเอามีกฎหมายให้ถึงด้วยเหรอมีขั้นต่ำไหม
มีกฎหมาย ไม่มี
อ๋อไม่มีขั้นต่ำ
เดี๋ยวเราต้องไปทีละ step
ครับ
เผื่อน้องๆบางคนหรือว่า
อืม
คุณผู้ชมบางท่านยังไม่รู้จักวันนี้แหละจะได้รู้
อืม ค่อยๆฟังฮะเป็นช่องทางได้อย่างหนึ่งเอ้ย
ค่อยๆฟังนะ
<laughs> ครับ
คือแบบพ่อค้าในตลาดเล่นกันบ่อยนะอย่างเช่นว่า
อืมอืม อืม
อ่าสิบคน
อืม
คนละพันหนึ่งก็ได้คนละหนึ่งพันบาท
อ่า ครับ
สิบคนก็หมื่นหนึ่ง
ใช่
อาจจะอาทิตย์หนึ่ง
อืม
อาทิตย์หนึ่งเปียกันครั้งหนึ่งจ่ายกันครั้งหนึ่ง
อืม
มันจะมีพอสิบคนเนี่ยรวมเป็นกองกลางก็ได้หมื่นหนึ่ง
ครับ
หมื่นหนึ่งเนี่ยในสิบคนเนี่ย ใครจะเอาไปก่อนก็ต้องจ่ายดอกให้เปียแชร์
อืม อืม
สลับไปเรื่อยๆจนครบสิบครั้ง
อืมฮึ
นี่คือการเล่นแชร์แบบง่ายๆ
อืมฟังดูแล้วมันไม่เห็นน่าจะมีอะไรเลยนี่ฟังดูก็ปกติทั่วไป
คือมันทำให้คุณผู้ชมที่ทำธุรกิจเนี่ยมีเงินก้อนหนึ่งอะไปหมุนธุรกิจได้
ครับ อืมคล้ายๆเงินฉุกเฉินไง
มันก็ไม่เชิงนะเพราะว่า
มันไม่ต้องไปกู้ธนาคารไม่ต้องไปกู้อะไรให้มันวุ่นวายไงก็เอามาปุ๊บเราก็หนี ไม่ใช่
คือมันมีกฎหมายเรื่องของแชร์อยู่
ครับ อืม เลยครับเอาเลยครับกฎหมายให้มันเน้นๆหนักๆครับเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา จริงๆเวลาเรามีน้อยเหลือเกิน
ผมก็เกรงว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะไม่เข้าใจไงกลัวบางคนไม่รู้เรื่องแชร์แล้วพอเรามาคุยเรื่องแชร์เนี่ยเดี๋ยวจะงง
อืม อืมครับ
ก็เลยต้องพยายาม ค่อยๆอธิบายว่าเออมันคืออย่างนี้อย่างนี้นะ
ค่อยๆค่อยๆครับ
แล้วมันมีคนโกงแชร์กัน
อืมโกงยังไงอ่ะ
ก็คือพอต่างคนต่างเอามาให้คนละพันที่ผมว่าเมื่อกี้สิบคน
อืมหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งก็จะมีคนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็จะมีคนหนึ่งได้ไปหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งสลับกันไปจนครบทุกคน
อืม ครับ
และทีเนี้ยปรากฏว่ามีคนเนี่ยที่เอาไปหมื่นหนึ่งเนี่ยเสร็จแล้วมันถอนตัวไปเลยจากวงแชร์
เขาเรียกว่าหนี
หนีการจ่ายแชร์
หนีหนี้ไปเลยว่างั้น
หนีหนี้ไปเลยคือหอบเงินในกองแชร์เนี่ยไปเลย
อืมครับ
คำถามคือเอาผิดทางกฎหมายได้หรือไม่
ต้องได้นะ
สัญญาไม่มีนะคุณ
เอาเหรอไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรนะการเล่นแชร์
อืม
แต่ตามพระราชบัญญัติการเล่นแชร์
ครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ย
อือฮึ
เขาบอกว่า ไม่ต้องทำเป็นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรก็สามารถฟ้องร้องคดีได้
ครับ คือไม่ต้องมีหนังสือไม่ต้องมีอักษรอะไรทั้งนั้นฟ้องร้องคดีได้ด้วย
รู้ไหมทำไมฟ้องได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสิบคนเนี่ยมันรู้จักทุกคนกันหมด
อ๋อ
<laughs> เวลามันไปศาลท่านไอ้นี่แหละมันเล่นแชร์
อืมเจ๊คนนี้นี่แหละ
เจ๊คนนี้แหละแล้วมันหอบเงินหนี
อืมใช่อีเจ๊นี่แหละอืม แล้วทำไงอ่ะ
เอามันเลย
รอ ก็คืออันนี้เป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญา
เป็นคดีแพ่ง
อ๋อ
แต่ ถ้าหัวหน้าแชร์หรือท้าวแชร์
ฮะ เขาเรียกว่าเท้า
หรือเจ้าแม่แชร์
อ๋อใช่เจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลาย
หรือเจ้าเจ้าเจ้าวง
ครับ
ผมเรียกว่าอะไรดีอะ
อืม
เอาเป็นว่าคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการเล่นแชร์
อืม ครับ
มันโกงเงิน
หนีซะเอง
หนีซะเอง
อืม
<laughs> อันเนี้ยมีความผิดตามกฎหมายอาญา
รอ
โทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
อืมผิดข้อหาอะไรอ่ะ
ก็ข้อหาเรื่องของการหนีแชร์อ่ะ
รอ
อืม
อันนี้ตึกตามพรบแชร์เลย
ตามพรบแชร์มาตราหก ห้ามไม่ให้นายวงแชร์วงเล็บท้าวแชร์
อืม
เอาเงินไปโดยไม่จ่ายดอกเบี้ย
อืม
ก็คือห้ามหนี
อืมจำคุกเท่าไหร่นะครับขออีกทีหนึ่ง
ไม่เกินหกเดือน
อืมไม่เกินหกเดือนนะ
อันนี้น่าสนใจอย่างหนึ่งนะ
น่าสนใจมากเลย
คุณผู้ชมหลายคนเนี่ยที่รู้จักการเล่นแชร์อยู่แล้วเนี่ยเข้าใจว่าพอมันหนีแชร์แล้วทำอะไรไม่ได้
อืม อืมใช่
จริงๆมันทำได้นะ
อืม
สามารถฟ้องร้องคดีกันได้
ฟ้องร้องได้
ฟ้องท้าวแชร์
อืม
นายแชร์นี่แหละนายแชร์ไม่ใช่ชื่อนะคือชื่อเรียกคนตัวตั้งตัวตีนะ
อืม อืมฮึ อืมฮึ
ให้มาจ่ายเงิน
อืม
เพราะบางคนลงกันไปคนละแสนอย่างเงี้ยเอ้ยคนละหมื่นสิบคนก็แสนหนึ่ง
ใช่ อืม อืม
แล้วมันหอบเงินหนีไปเลย
อืม
อันนี้ก็งงเลยฮะเอ้ยทำอะไรได้บ้างวะเอ้ยเฮ้ยโดนโดนแล้วอะโดนแล้วโดนแล้ว
อืม อืม โดนแล้วโดนแล้วเราทำไงอ่ะ
โดนแล้ว ก็
โทรมาถามทนายคู่ใจศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม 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 เก้า สามครับ
จริงๆเรื่องนี้มีกฎหมายอยู่นะห้ามเล่นวงแชร์เกินสามสิบคน
อืม ห้ามเกินสามสิบคน
ต่อวง
อ๋อต่อวงอ๋อ
หรือห้าม
แล้วสมมติเจ้ามีหลายวงได้ไหม
หรือห้ามเล่นเกินสามวงต่อคน
อ๋ออ๋อเจ้าเจ้าวงเนี่ยห้ามเกินสามวง
คนด้วยผู้เล่นด้วย
เจ้าผู้เล่นด้วยอ๋อ
player player
อ๋อแหมบาคาร่าเลยไหมเนี่ยคุณอืม
ห้ามเล่นเกินสามวง
ห้ามเกินสามวงห้ามเกินสามสิบคนถ้าสมมติเกินนี่จะไม่เข้าพรบแชร์นะ
ไม่มันผิดกฎหมาย
เอาเหรอ
เออ
เอาเหรอ
มันผิดกฎหมาย
อื
แต่ทีเนี้ยเขาห้ามนิติบุคคลเนี่ยเล่นแชร์ด้วยนะ
ม ห้ามนิติบุคคลนะ
เพราะว่ามันเคยมีการโดนหลอกมาไงแชร์แม่ชะม้อยแชร์แม่ชาร์เตอร์
อืม ใช่
หรือถ้าเล่นกันเนี่ยในกรณีไม่ใช่นิติบุคคลนะ
ครับ
บุคคลทั่วไปห้ามวงเงินในแชร์เกินสามแสนบาท
สามแสน
อืม
อืมก็สามวงก็เก้าแสนเอาง่ายๆนะ
เอาล่ะบางทีตอนนี้อาจจะยากไปหน่อยใครโดนโกงแชร์โทรปรึกษาแล้วกัน
อืม ศูนย์เก้าสอง สี่ห้าสาม สามสามเก้าสามปรึกษาได้นะครับผมฮะติดตามขอบคุณที่ติดตามรายการทนายคู่ใจฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ